เคยสงสัยไหม ทำไมเขาถึงแบ่งแยกเจนกัน เคยไหม ผมเนี่ยคนหนึ่ง เอาจริงๆการแบ่งแยกเจนมันก็ดีนะครับ เราจะได้เข้าใจระหว่างเจนว่าเป็นยังไง แต่เข้าใจแล้วไงวะ บางเจนมันน่าเข้าใจมากหรอ บางทีอ่ะ เราอาจจะเอาอะไรบางอย่าง ไปครอบงำให้เด็ก ว่าเด็กเจนเนี้ยจะต้องนิสัยเป็นแบบเนี้ย แล้วก็เลยทำให้คนที่รู้เรื่องเจน ไม่รู้รู้จริงป่ะนะ ออกมา มันอาจจะเป็นพื้นฐานที่ว่าเขาเติบโตมายังไง ส่งผลต่อนิสัยยังไง แต่ความเข้าใจมันไม่ใช่ เป็นพื้นฐานของ ทุกคนที่ต้องรู้หรอก ที่พูดเนี่ยมันมีปัญหาหนึ่งคือ เจนหลังอ่ะเขาก็จะอ้างว่าก็เด็กเจนผมอ่ะเป็นอย่างเงี้ย ผู้ใหญ่ต้องเข้าใจ ใครเข้าใจมึง ขนาดมึงยังไม่เข้าใจเขาเลย การแบ่งแยกเจนมาก็ต้องเรียนรู้ให้ซึ่งกันและกันหรือเปล่าวะ โมโหนะเนี่ย เอาจริงๆในแต่ละเจนที่เราแบ่งกันออกมาก็ไม่รู้ว่าใครแบ่งอะเนาะผู้เชี่ยวชาญไหม มันเกิดจากการพื้นฐานว่าเขาเติบโตมายังไงถูกไหม โอเคเราเข้าใจเด็ก แล้วเขาเติบโตมาเป็นอย่างนี้ แต่ผมไม่เข้าใจตรงที่ว่าเขาจะไม่เข้าใจเลยเหรอว่า บนโลกเนี้ยมันมีความหลากหลายและความหลากหลายบนโลกเนี้ย เขาจะต้องเรียกร้องให้ผู้ใหญ่หรือให้เจนที่นอกเหนือจากเขาเข้าใจเขาเหรอ อ่ะโอเคเราเข้าใจ แต่เขา ไม่คิดจะเข้าใจในเจนเราบ้างเหรอ ถูกปะ ดังนั้น ถ้าเรายังไม่ศึกษาความเข้าใจซึ่งกันและกันเราอย่าเรียนรู้เรื่องเจนเลย ไม่มีประโยชน์ ถ้าคุณยังจะ มองว่า ผู้ใหญ่ ไม่เข้าใจเด็ก จริงๆเราก็เป็นเด็กมาก่อนมัน ผมก็เป็นเด็กมาก่อน ทำไมผมจะไม่เข้าใจ สิ่งที่ พวกคุณคิดกันอยู่เด็กๆพวกนี้คือข้ออ้าง อ้างที่จะไม่เข้าใจสังคม ลองมาเลี้ยงควายอย่างเจนพวกพี่สิ ลองมีไม่มีจะกินอย่างพวกพี่สิ ลอง เวอร์ชั่นขายควายส่งควายเรียนอย่างพวกพี่สิ ลองอยู่ในยุคที่จะต้องเลือกว่าให้ใครสักคนหนึ่งเรียนเสียสละเพื่อน้อง หรือเสียสละเพื่อพี่สิ จะเข้าใจอย่าง จะทำความเข้าใจอย่าง ว่ามันลำบากขนาดไหน หรือไม่เคยลำบาก ถึงพูด ถึงไม่เข้าใจ ลองไหม หรือต้องให้ลำบากก่อน ถึงจะเข้าใจ แล้วเพื่อนล่ะ มีความคิดเห็นประเด็นนี้ไหม เคย เจอ แบบนี้บ้างไหม ขึ้นเนี่ยขึ้น ขึ้น ขึ้น <laughs> อ้าว ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ มีประเด็นอะไรก็ มาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ นี่คือโสดไม่แซด เรามาคุยกันครับ เอ๊ะ ว่าแต่ว่าคนฟังในเจนไหน เม้นบอกหน่อยนะ อยากรู้